ก็อยากจะขอเรียนว่า จี ไอ นะคะ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ เป็น เอ่อ เป็นการส่งเสริมทางด้านการตลาดของสินค้าที่มีลักษณะเฉพาะถิ่นนะคะ มีชื่อเสียงเฉพาะถิ่น อย่างเช่น ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ ซึ่งจังหวัดสุรินทร์มีทั้ง ทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็คือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งมีอยู่สองอำเภอ ก็คืออำเภอชุมพลบุรี และอำเภอท่าตูมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดสุรินทร์ก็คือข้าวหอมมะลิสุรินทร์ ซึ่งครอบคลุมทั้ง สิบเจ็ด อำเภอนะคะ ลักษณะพิเศษในเรื่องของข้าวหอมมะลิ จี ไอ นะคะ มันก็จะมีความหอมความนุ่มนะคะ ซึ่งเกิดจากพื้นถิ่นของจังหวัดสุรินทร์หรือพื้นดินนะคะ เอ่อ จะมีแร่ธาตุบางอย่างที่ทำให้เกิดความหอมความนุ่มนะคะ ทานข้าวแล้วจะมีความนุ่มของข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีความหอมด้วยนะคะ เกษตรกรนะคะ มาเป็นผู้ประกอบการเอง บางท่านก็กำลังขยับในเรื่องของการขายทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะ ออฟไลน์ก็คือมีการออกงานแสดงสินค้ากับหน่วยงานราชการ อย่างเช่นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะ หน่วยงานราชการอื่นๆ อย่างเช่นพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ หรือหน่วยงานที่สามารถที่จะนำสินค้าไปขายในพื้นที่ต่างๆ นอกเขตจังหวัดนะคะ
ข้าวหอมมะลิร้อยห้าของชุมพลบุรี เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะพันธุ์ข้าวหอมมะลิดั้งเดิมของจังหวัดสุรินทร์ของทุ่งกุลาร้องไห้ชุมพลบุรี ก็เลยพาสมาชิกรวบรวมสมาชิกได้สิบกว่าคน ก็สมัครตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการคัดสรรของสินค้า จี ไอ ตั้งแต่การผลิตข้าวตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายน้ำถัดจากนั้นก็ร่วมกับรัฐมนตรีฉัตรชัยสาริกัลยะในเรื่องของการทำมาตรฐานข้าวอินทรีย์ Organic Thailand หอมยาวขาวนิ่มชิมแล้วอร่อยเป็นเอกลักษณ์ของข้าวร้อยห้าเลยหลากหลายสายพันธุ์ได้ยังไง เราสามารถที่จะตรงใจตลาดผู้บริโภค คนที่บริโภคต้องการสารกาบ้าต้องการข้าวสีข้าวสามสีข้าวสองสีอย่างนี้เราก็สามารถจะแปลแปรรูปเป็นน้ำข้าวกล้องงอกแปรรูปเป็นข้าวกล้องข้าวสองมือแปรรูปเป็นเครื่องดื่มได้แปรรูปเป็นข้าวผงได้ก็จึงมีเอาทั้งข้าวขาวเพื่อตรงตามตลาดก็คือข้าวขาวสำหรับคนที่ชอบบริโภคที่ว่าหอมแบบใบเตยอ่อนๆแต่ชอบแบบแบบแบบลักษณะหอมแข็งๆกรุบๆก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หอมนิลแล้วก็ข้าวซ้อมมือตัว จี ไอ นี่เป็นตัวชี้ชัดและชาวบ้านผู้บริโภคที่ระดับสูงระดับกลางระดับล่างก็รู้หมดตั้งแต่ทุเรียน จี ไอ ทุเรียนภูเขาทองภูเขาไฟอย่างนี้เป็นต้นข้าวบุรีรัมย์ภูเขาไฟอย่างนี้เป็นต้นสุรินทร์ก็นี่แหละจุดเด่นของทุ่งกุลาร้องไห้ก็ต้อง จี ไอ นี่แหละแข่งกันได้
ข้าวอินทรีย์กุลาไร้ชุมพลบุรี